สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเรา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่เลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของนักเรียนที่เข้าคอร์สอบรมในการสร้างแรงบันดาลสร้างแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่นะฮะน้องสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้เข้าคอร์สอบรมแล้ว
ก็ คุณพี่ๆอะค่ะเขาให้ความรู้เยอะมากความความรู้เกี่ยวกับพวกสมัยก่อนที่พี่พี่เขาแนะนำมาค่ะ
ครับ อืม ครับ ได้ได้แล้วเราจะมีการปรับปรุงใช้เอาตัวหยิบตัวใช้ตรงนี้บ้างไรบ้าง
ก็หยิบไปใช้ได้ค่ะ
ได้อ่ะอยากให้ขอบคุณวิทยากรอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขอบคุณพี่ๆที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อาจ้าขอบคุณมากจ้าบ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวเราก็มาสัมภาษณ์ความรู้สึกกับนักเรียนที่เข้าคอร์สอบรมในการสร้างแรงบันดาลใจนะฮะจากศิษย์เก่าของโรงเรียนที่นี่สวัสดีค่ะเข้าคอร์สแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าสนุกสนานกับเพื่อนพี่เขามากเลยครับสามารถสอนความรู้เราได้การดูแลพ่อแม่อะไรอย่างแรก
อืม ค่ะ
ความพ่อแม่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราครับและอย่างที่สองครับคือความความฝันของเราครับถ้าเราตั้งเป้าตรงไหนอ่ะแล้วถ้าเราเถลไถลได้
อืม อืม
คือถ้าเถลไถลได้นิดหน่อยได้ครับแต่เรากลับมาได้ด้วยนะเราต้องกลับมาให้ได้ความฝันของเราจะเป็นจริงค่ะ
ได้
ความพยายามของเราอ่ะมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
อืม
มันขึ้นอยู่ว่าความใน <laughs> ผมผมมาด้วย
ความตั้งใจได้ได้ต่อเลยเนาะ
เอาได้ฮะ
ใช่
มันขึ้นอยู่ว่าเราจะทำพยายามทำให้มากที่สุดเพื่อใครเพื่อตัวเองเพื่อพ่อแม่หรือว่าเพื่อคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เลยอ่ะอยากให้ขอบคุณวิทยากรอีกครั้งหนึ่ง
ขอบครับ อ่าก็ขอบคุณมากเลยนะครับรู้สนุกมากเลยครับผมไม่เคยแบบไม่เคยได้ฟังอะไรแบบดีๆขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
ได้ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
บ๊ายบาย